สวัสดีครับ คลิปนี้หลายคนอาจเคยดูเวอร์ชันเก่าของมันมาแล้ว และผมก็เชื่อว่าหลายคนยังคงจำได้ว่าเรื่องมันดีมันเข้มข้น แต่มันยังไปไม่สุด และผมก็นึกเสียดายทุกครั้งฮะ เพราะนี่เป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่ผมชอบระดับต้นๆของ FanEcho แต่การเล่านั้นน่ะมันอาจยังไม่เข้าปากไม่กระฉับกระเฉงพอ และมันก็ดันมีเรื่องที่ต่อยอดและเชื่อมโยงกับ อี พี ยี่สิบหก ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยขอกลับมาบรรยายใหม่ทั้งหมดให้มันเหมาะสมกับเนื้อหาที่มันควรจะเป็นกับเรื่องนี้ ลัทธิและสนามผีสิง เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาการเตรียมทีมก่อนฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ ฟุตบอลโลกเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งชื่อเสียงนะฮะ เป็นเกียรติยศของวงตระกูล เหมือนได้ไปเป็นทหารรับใช้ชาติประมาณนั้น มันจะแตกต่างจากการเล่นฟุตบอลอาชีพสโมสรค่อนข้างมาก ผู้จัดการทีมเองก็สามารถเรียกนักเตะเก่งๆจากสโมสรต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศเพื่อมารับใช้ชาติ นักเตะเองก็อยากมาแล้วครับแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้นักเตะชื่อดังสองคน อย่าง McManaman และ Robies Fowler ต้องลงทุนตัดสินใจเข้ารับผ่าตัดที่ไม่ฉุกเฉิน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติอังกฤษ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะครับ มันเป็นเพราะอะไร เราไปดูกันฮะ คุณเกล็นฮอตโดซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในช่วงเวลานั้นครับ เขาได้ทำการเปลี่ยนค่ายฝึกซ้อมให้กลายเป็นลัทธิขนาดใหญ่โดยไม่ได้รับการยินยอมจากนักเตะในการฝึกซ้อมหลายๆ ครั้ง เขาจะนำผู้วิเศษสามารถเปิดจิตมีญาณสามารถสื่อสัมผัสมาชี้นำการทำสมาธิแบบเจาะจง และมีพิธีกรรมบางอย่างก่อนการซ้อมหลายต่อหลายครั้ง รวมไปถึงสร้างอิทธิพลชี้นำว่าคนที่ต่อต้านพิธีกรรมนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้น เป็นบ่อเกิดแห่งความปราชัยของทีม ทำให้ทีมแพ้ได้ว่างั้นเถอะฮะ และผู้ที่สามารถเปิดจิตได้เนี่ย เธอมีชื่อว่าคุณเอลลีนเดลรี่ครับ คุณเอลลีนเธอเป็นใคร เธอเป็น faith healer หรือผู้ทำการบำบัดรักษาด้วยพลังจิต เธอค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องพวกนี้นะฮะ มีหนังสือขายดีเป็นของตัวเอง และยิ่งดังขึ้นไปอีกเมื่อคุณเกล็นฮอดเดิลเชิญเธอมาให้มีบทบาทในค่ายฝึกทีมชาติ เธอจะมีวิธีการที่มีสัญลักษณ์เป็นการค้าของเธอ คือการ laying of heart วางมือบนหน้าอกผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อถ่ายทอดพลังแล้วก็ยัง acting เป็นคุณหมอจิตแพทย์ แต่กลับให้คำปรึกษาเชิงจิตวิญญาณ ในทางหนึ่งผมว่ามันก็ดูไม่ผิดอะไร ถ้าผู้เข้าร่วมพิธีมีความเชื่อแบบนั้นร่วมด้วย แต่ไม่ใช่ทุกคนครับที่พร้อมจะเชื่อและเสียเวลาไปกับมัน และคุณเกล็นฮอดเดิลก็เป็นเอามากนะครับ เขาให้สิทธิ์คุณเอลลินถึงขนาดมีห้องส่วนตัวในค่ายฝึกซ้อม เพื่อทำพิธีกรรมต่างๆ นานา คุณแกรี่เนวิลฮะ อดีตนักเตะระดับตำนานของแมนยูไนเต็ดเปิดเผยว่าฮอตเดิลได้ให้เอลลินเข้ามาดูแลจิตใจและสภาพจิตของนักเตะหลายคน ด้วยวิธีการที่แปลก เช่นสัมผัสบริเวณหน้าอกของนักเตะก่อนเกม หรือเดินวนในสนามทวนเข็มนาฬิกาเพื่อสร้างพลังบวกอะไรทำนองนั้น และยังมีฉีดยาอะไรสักอย่าง ซึ่งอ้างว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะฮะ ฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงมัน คุณ McManaman และ Robies Fowler ครับ เขาคือสองคนที่ได้รับผลกระทบจากความเชื่อนี้โดยตรง มาที่รายแรกก่อน คุณ McManaman นี่เคยเปรียบเทียบถึงค่ายฝึกฮอตเดิลว่า การเข้าซ้อมในค่ายทีมชาติเนี่ย เหมือนการเข้าร่วมลัทธิมูนีส แล้วระบุว่าฮอตเดิลมักจะให้สิทธิพิเศษกับนักเตะที่เชื่อหรือยอมรับแนวคิดของเขาครับ ผมบอกแล้วว่าฮอตเดิลเนี่ยเป็นเอามากฮะ ลัทธิมูนีสเป็นอย่างไร เพื่อให้นึกภาพออกฮะผมย่อยแบบย่อๆให้ฟัง ลัทธิมูนีสเป็นชื่อที่ใช้เรียกแบบไม่เป็นทางการของ Unification Church หรือโบสถ์เอกภาพ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในเกาหลีใต้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยซองมยองมุน ความเชื่อของลัทธิมูนีสคือการผสมผสานแนวคิดแบบคริสตศาสนากับคำสอนของมูนเอง โดยที่มูนมองว่าตัวเองเป็นพระเมสยาที่จะมาสร้างครอบครัวและโลกที่สมบูรณ์แบบฮะ กิจกรรมที่ดังมากๆจนเป็นข่าวไปทั่วโลกเนี่ยคือพิธีการแต่งงานหมู่ฮะที่มีผู้เข้าร่วมนับพันนับหมื่นในคราวเดียวกันทำให้รู้ได้เลยว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาเก่งในเรื่อง Mind Control เข้าควบคุมจิตใจควบคุมความคิดของสมาชิกแบบเชิงรุก แถมลัทธินี้ยังมีอิทธิพลมากในเรื่องการทำโฆษณาทำพรอปกันดาพวกเขามีธุรกิจที่ทำสื่อครอบคลุมไปในหลายประเทศนะฮะและยังอื้อฉาวในเรื่องการแทรกแซงการเมืองรวมถึงเป็นต้นเหตุของเหตุผลการลอบสังหารคุณชิโนะอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะฮะนายกคนที่คลอสเพย์เป็นมาริโอที่ดังๆนั่นแหละครับ และแน่นอนครับว่าฟาวเลอร์ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาไม่ยินดีเข้าร่วมพิธีกรรมแบบแนวคิด spiritual อะไรแบบนั้นคุณฮัดเดิลและคุณเอลลินทำให้กองหน้าหงแดงรายนี้เริ่มมีปัญหาครับฮอตเดิลก็เริ่ม ignore ในตัวเขา การสบถการเหน็บแนมหรือวิธีแสดงความคิดเห็นของฟาวเลอร์เองในหลายๆ ครั้งเนี่ยก็เข้าหูเข้าตาของฮอตเดิลมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาในแคมป์ทีมชาติฮะเมื่อปัญหากลายเป็นเมฆหมอกที่ปกคลุมพื้นที่ ทุกอย่างมันก็ขุ่นมัวไปหมดแล้วฮะแล้วมันเลยทำให้เกิด action ที่เหลือเชื่อที่สุด เมื่อ McManaman และ Robies Fowler ตัดสินใจไม่เข้าร่วมทีมชาติ ด้วยการเข้ารับผ่าตัดที่ไม่ฉุกเฉิน ซึ่งส่งผลให้ตำแหน่งในทีมชาติของทั้งคู่นั้นน่ะถูกลดความสำคัญลง แม้ภายหลังเรื่องราวจะถูกคลี่คลายลงเมื่อเควินคีแกนเข้ามารับตำแหน่งต่อจากฮอตเดิลโอกาสของสตาร์หงแดงก็เริ่มกลับมา เรื่องราวในแคมป์ทีมชาติก็กลับสู่ภาวะปกติ แบบค่อยเป็น ค่อยไป ถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ได้ก็คือเมื่อเกิดปัญหาบางอย่างที่เราไม่มีอำนาจในการแก้ไขมันเราควรเริ่มแก้ที่ตัวเองก่อนว่าจะถอยห่างหรือเข้าร่วมแนวคิดนี้จริงมาโดยตลอดฮะและก็บอบช้ำเสมอในเวลาเดียวกัน เราจะเพิ่มดีกรีความลึกลับให้โลกฟุตบอลด้วยเรื่องผีๆอย่างว่าใครจะเชื่อว่าฝรั่งมังค่าเมืองนอกเมืองนาและโลกของฟุตบอลเนี่ยจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ได้อย่างไร เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่สนามฝึกซ้อมบีเวนบุ๊กส์ของสวินดอนทาวน์ทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษฮะ บทสัมภาษณ์และข้อมูลที่เรามีนี้ถูกเปิดเผยโดยสื่อดังอย่าง The Times นะครับ เมื่อคุณเอียนเฮอร์เวย์เข้ามารับตำแหน่งกุนซือของสโมสรสวินดอนทาวน์เมื่อเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเชื่อว่าทีมของเขาเนี่ยมีผลงานที่ไม่ดีเอาซะเลยมันมีสาเหตุมาจากสนามฝึกซ้อมครับเพราะว่าสนามแห่งนี้ดันไปตั้งอยู่ใกล้กับสุสานโบราณที่ฝังร่างผู้วายชนในยุคแซกซอนและเชื่อว่าสุสานเนี้ยฝังคนสลับทับซ้อนกันหลายชั้นตั้งแต่ยุคที่มีการล่าอาณานิคมสงครามต่างๆทั้งทหารและพลเมืองมากมายต่างรวมกันอยู่ในจุดนี้ครับ คุณฮัลโลเวย์ฮะเขาเล่าผ่านรายการทีวีถึงเหตุการณ์แปลกๆที่สนามแห่งนี้เช่นประตูมันเปิดปิดได้เองทั้งที่ลักษณะที่เปิดประตูนั้นน่ะมันเป็นแบบด้ามจับที่ต้องกดลงไปเพื่อที่จะเปิดซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นได้ฮะถ้าไม่มีคนกดมันลงและยังมีภาพจาก ซี ซี ที วี ที่บันทึกอะไรบางอย่างได้มันมีรูปทรงเหมือนคนวิ่งผ่านทะลุกำแพงเข้าไปในห้องสันทนาการตัวเขาเองยังบอกว่าคุณมาดูที่ ซี ซี ที วี ของสนามได้เลยนอกจากฮอลโลเวย์แล้วยังมีเจ้าหน้าที่สนามอีกหลายคนนะฮะที่ให้เรื่องราวแบบนี้แบบเดียวกัน คุณแดนมาตินที่เป็น Facility Manager และคุณพอลชาร์เลสพนักงานที่เข้าทำงานช่วงกะดึกของสนามบีเวนบุ๊กส์เล่าตรงกันว่ามันมีเหตุการณ์ poltergeist เกิดขึ้นฮะเช่นแก้วน้ำที่เพิ่งใช้เนี่ยเขาวางไว้บนโต๊ะแค่เสี้ยววินาทีที่ต้องหันไปทำอะไรสักอย่างหันกลับมาอีกทีแก้วมันหายไปฮะ วัตถุบางอย่างเนี่ยบางครั้งก็สามารถเคลื่อนตัวได้เองรวมถึงจู่ๆมันก็ลอยไปกระแทกกับกำแพงแบบดื้อๆทุกอย่างเนี่ยมันถูกบันทึกไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดนะฮะแต่นี่คือสิ่งที่กล่าวอ้างเท่านั้นเพราะเรา ไม่มีเทปที่บันทึกจากกล้อง ซี ซี ที วี นั้นแต่อย่างใดครับ มันยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกพูดถึงก็อย่างน่าสนใจครับมันมีรายงานว่ากล้องเนี่ยจับภาพได้ลูกกลมๆสีดำที่สนามเขาเรียกกันว่า black orb ฮะเจ้าลูกดำๆเนี่ยมันลอยเคลื่อนผ่านห้องเปลี่ยนเสื้ออันนี้คุณพอไม่ได้บอกว่ากล้องเท่านั้นที่จับภาพได้นะฮะมันลอยผ่านหน้าผมไปแบบนั้นเฉยๆเลย เขาเล่าว่าประตูห้องน้ำฮะประตูห้องน้ำสำหรับคนพิการที่อยู่ถัดจากห้องเปลี่ยนเสื้อจะมีไฟที่สามารถติดอัตโนมัติเมื่อประตูเปิดออกนึกออกใช่ไหมฮะ ประตูนั้นมันเปิดออกไฟอัตโนมัติมันก็ติดและเจ้า black orb เนี่ยมันลอยตัวผ่านออกมาแล้วผ่านห้องเปลี่ยนเสื้อไปจากนั้นประตูก็ปิดอีกครั้งที่สำคัญอันนี้ผมว่าน่ากลัวนะฮะคือนอกจากมันลอยผ่านไป มันเปล่งเสียงบางอย่างออกมาฮะ แม้ว่าจับใจความไม่ได้ว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไร แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์แน่ๆครับ นี่คือคำให้การคำบอกเล่าของบุคลากรที่ทำงานที่สนามบริเวนบุ๊กส์ผ่านสื่อดังอย่าง The Times ฮะ แล้วเรื่องเนี้ยถ้าเกิดขึ้นแถวบ้านเรามันจะเป็นยังไงกันนะ โหนกระแสต้องเข้า พี่แจ็คก็ต้องมา ล่าผีต้องเข้ารวมถึงบรรดายอดมนุษย์จิตสัมผัสต่างๆเนี่ยออกมากันเพียบแน่ แล้วเรื่องนี้ก็มีจุดพีคนะฮะ เมื่อคุณฮอลโลเวย์ไม่รอช้าครับ เขาได้ให้ภรรยาของเขาคือคุณคิมเนี่ยเดินทางมาที่สนามฝึกซ้อมเพื่อทำพิธี ใช่ครับ เมียเขาเป็นมีเดียม ให้เมียมาทำพิธีเพื่อสื่อพูดคุยกันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น พวกเขาต้องการอะไร และในสื่ออังกฤษต่างๆนะฮะ ก็ให้ฉายาเธอเท่กว่านั้นมากๆ เรียกเธอว่าวิช ยกให้เธอเป็นแม่มด เพราะพิธีกรรมที่เธอได้ทำนั้นคือการเผาเครื่องสมุนไพรเพื่อขับไล่วิญญาณ เธอเต้นรำ เธอร่ายมนต์ แล้วเรื่องเนี้ยมันยืนยันตรงกันฮะ ทั้ง The Sun The Guardian และ The Times ผมขอย้อนกลับมาที่คุณฮอลโลเวย์นิดหนึ่ง จากเรื่องที่ผมเล่ามาเนี่ย รวมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นใน อี พี ยี่สิบหก ฮะ ที่คริสตัลพาเลส ผมว่าคุณฮอลโลเวย์เนี่ยน่าสนใจมาก ถ้ามีเรื่องอะไรหลังจากนี้นะฮะที่เกี่ยวกับเขาว่าเขาไปเจออะไรที่ไหนมา ผมจะกลับมาเล่าให้คุณฟัง ผมว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจักรวาลเลยทีเดียว เรื่องนี้ไม่มีบทสรุปนะฮะ และการที่ไม่มีบทสรุปเนี่ยมันดี เพราะทำให้เรื่องราวนั้นมันมีเสน่ห์ แล้วเรื่องราวเหล่านี้ฮะ จะเรียกว่าเป็นเรื่องผีหรือเรื่องคำสาป หรือเป็นเพียงแค่ความบังเอิญก็คงจะแล้วแต่ใครจะเชื่อ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยคือ ฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมในสนาม แต่มันคือโลกที่เต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ แล้วเรื่องเล่าที่ทำให้เราอยากค้นหาคำตอบนั้นต่อไป และบางทีฮะ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหลงรักเกมนี้มากๆ คุณคิดว่าแบบนั้นไหม และนี่คือทั้งหมดของ FanEcho ในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ฮะ เนื้อหาน่าสนใจหรือไม่ ดีไม่ดีอย่างไรผิดพลาดตรงไหนสามารถเมนได้เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้มาจากแหล่งอ้างอิง ส่วนความจริงไปพิสูจน์กันเองนะครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเถอะครับ อี พี ต่อไป FanEcho จะหยิบเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง โปรดติดตาม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีฮะ